สวัสดีครับ เอฟ ซี ขอโทษด้วยนะครับ ที่ถ่าย วิดีโอให้ เอฟ ซี ได้ ได้ดูได้ชมกันนะครับ สวยจริงๆครับ วันนี้ แย่เลยครับ ไม่รู้จะส่งหมูได้ไม่ได้นะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สวัสดีด้วยนะครับ ฝากช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ วันนี้ดวงไม่ดีเลยฮะขับไปซื้อกับข้าวให้พ่อรถล้ม แย่แย่อีกหลายวันคงจะหาย หนักครับ เดินเต็มตีนไม่ได้ โอ้ดวงไม่ดีนะครับ ภาษาพ้นวันเกิดมาแล้ว ภาษาประคองประคองนะไม่ให้เกิดเรื่องอะไรทั้งสิ้น วันนี้มาเกิดอุบัติเหตุ แย่เลยครับเนี่ยเนี่ยรถคันนี้ครับ ไม่เคยขับลองขับดูโอ้โห ไม่รู้ข้างซ้ายข้างขวาเบรกไหนไม่รู้ กำสองข้างล้ม ไม่มีท่า <coughs> เรียบร้อยไปไหนไม่ได้ แย่ นี่เย็นตกเย็นกับฟ้าร้องครึงครึงไม่รู้ร้องตรงไหน อันนี้ลูกค้าสั่งหมูไม่รู้ต้อง ค่อยๆใช้ ค่อยๆไปส่งนะ ปวดก็ปวดเจ็บก็เจ็บ โอ้ แย่แย่เลยตอนนี้อาจารย์ <coughs> คลิปนี้สั้นๆนะฮะ ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ นี่แดดก็ดีอ่ะ เนี่ยรถคันนี้ครับไม่เคยขับส่วนมากจะขับรถคันนี้ นะครับ นึกไงเอารถคันนี้ไปโอ้หมดเลยหมดสภาพ นะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย